ขอต้อนรับคุณผู้ชมในไทยนิยมชมอร่อยครับ วันนี้ขออนุญาตแนะนำเรียกว่าคุณอาคำครับ เราอยู่กันที่บ้านหม้อร้านแกงหอยขมพันล้านครับผม
โอเค
ค่ะ
เยี่ยมเลย
นะฮะ เริ่มต้นประวัติความเป็นมานี่ต้องย้อนกลับไปกี่ปีนะครับ ถ้าอยู่หลังศาลาเฉลิม
ค่ะ
โอ
กรุงรุ่นคุ้ณพ่อ
หกสิบห้าปี
หกสิบห้าปี
สิบห้า
หก
ทั้งหมด
แสดงว่าเกิด
สิบห้าปีนะ
เกิดหลังที่คุณอาคำเกิดแล้วเนาะ
จ้ะ
ร้านเนี้ย
จ้ะ
ครับ
นะครับ
อืม
คุณพ่อเปิดร้านชื่อแกงหอยขมนี่เลย
ก็คือ อืม
หลังเฉลิมกรุงจำเริญวัฒนา
จำเริญ
จำเริญวัฒนา
จำเริญวัฒนา
นี่ไงคือถ้าแบบรุ่นรุ่นแบบคุณพ่อคุณแม่ผมจะรู้จักร้าน
ครับ ต้องรู้จัก
จำเริญวัฒนา
อืม
จ้ะ
นั่นก็คือเกิดในปีพศสองพันห้าร้อยสามใช่ไหมครับถ้าลบไปหกสิบห้า
นะครับ
โอ
ปีเนี่ย
ใช่ไง
จ้ะจ้ะ
้
ใช่
มันกำลังรุ่นที่เรียกว่าโอ้โหแบบโกกีหลังวังเลยนะครับเพราะ
โห
จ้ะ
จากสองสี่เก้าเก้าเนี่ยนิดเดียวเองนะ
จ้ะ
ใช่ใช่นิดเดียว
อ่าถัดมาใช่ใช่
เลยก่อนพุทธกาลมาหน่อยเดียว
นิดเดียว
ใช่
อ่าครับ
แล้วคุณคิดสภาพในตอนนั้นดิ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยถ้าแบบคุณอ่านแบบในตำนานแล้วถ้าคุณอ่านพลนิกรกิมหงวน
อ่า
คุณจะมีคำว่ามีกรอบ
ใช
นะ
อ่า
่ใช่
คุณจะมีคำว่าแบบแกงหอย
แกง
แกงคั่วฮะมีชู
ขม นะแกงคั่วหอยขม
ชูชีกุ้ง
ชูชีกุ้งนิกรชอบสั่ง
อ่า โอ้โหของ
นะ
ครับครับ
โปรด
วันนี้อาหารแบบสไตล์พลนิกรกิมหงวนอยู่ข้าง
ครับ
ในในยุค
หน้าเราเรียบร้อยแล้ว
แน่นอนคลาสสิก
ย้อนยุค
นะแต่ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี
มาก
สองพันห้าร้อยสาม อย่างที่บอกก่อนนะครับจุดเริ่มต้นของการเกิดร้านของคุณพ่อในสมัยนั้นนะครับกับชื่อจำเริญวัฒนา
จำเริญวัฒนา
จ้ะ
นะครับมาจากไหนยังไงครับคุณอาครับครับ
ก็ชื่อ ชื่อคุณพ่อของคุณแม่
เออ
โอ้คุณพ่อชื่อคุณพ่อจำเริญ
คุณพ่อจำเริญ
จ้ะ
นะคุณแม่
วัฒนา
คุณแม่
โอ
วัฒนา
วัฒน
้
จ้ะ
ใช้ชื่อของ
า
อืม
สองท่านมารวมกัน
นี่แสดงว่าผมบอกว่าคู่สร้างคู่สมเลยนะเพราะว่าแค่ชื่อเนี่ยก็ความหมายคล้องจองกันแล้ว
ฮะ ครับ
นะ
นะ
มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไงคุณ
จำเริญวัฒนา
มีแต่พัฒนา
จำเริญแล้วก็มีความวัฒนาด้วย
วิวัฒนาอ่
จ้ะ
โอ้โห
า
ชื่อท่าน
วิทูล
ยอด
ชื่อเพราะมาก
สุชาดาแบบนี้นะครับ
ครับผม
อ่า
แล้วก็อยู่ในลักษณะที่เอ่อทำเป็นร้านอาหารขึ้นมา
จ้ะ
หลังศาลาเฉลิม
จ้ะ
ตอนนั้นย้อนกลับไปหกสิบกว่าปีร้านเป็นที่นิยมครับทุกคนก็มาทาน
ใช่
นะครับขายดี
ก็มีพวกดาราตัวประกอบประเกิบนั่งเต็มจ้ะ
นี่
เอาเป็นว่าดาราทั่วฟ้าเมืองไทยในสมัยนั้นต้องมาทานที่ร้าน
ดารา
ครับ
จำเริญวัฒนา
นี่ผมว่าเทปนี้ของเราเนี่ยพอตอนเปิดภาพเนี่ยจะต้องมีเพลงประกอบครับ
คุณตาจิมวสุ
ครับ
จะไปดูหนังไทยเอ๊ะนั่นเฮาดงอ่า
อ่า
โอ้โหจำได้ไหมฮะจำได้ไหมฮะ
เออ
จ้ะ
เพลงนี้
เออใช่เฮาดง
ได้ทำได้ทำไมทำไม่ได้
อมราอัศวนา
ด้วยความว่าอยู่แถวแถวศาลาเฉลิมกรุงก็เห็นดารานักแสดงตั้งแต่เด็กๆ
นะครับ อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับชอบใครเป็นพิเศษครับ
จ้ะ
อืม
มิตรชัยบัญชา
อ๋อคุณมิตรชัยบัญชานะฮะอืม
โอ้โห นี่ นะ แล้วตัวจริงแบบนิสัยดีน่ารัก
ตัวจริงเป็นเป็นยังไงครับเป็นยังไง
ก็นิสัยดีกันน่ารัก
โอ
อืม
พูดจา
้
อืม
เพราะ
มีราศีของความเป็นพระเอกอันดับหนึ่ง
อืม
จ้ะจ้ะใช่
แบบ เจิดจ้าออกมาให้แบบเดินเข้ามาที่คนมองหมดเลยไหมครับคุณมิตรเนี่ย
จ้ะ จ้ะจ้ะ
อ
นี่อย่าง
ครับ
ืม
นี้อย่าง
จ้ะ
ด้วยสัญลักษณ์ของร้านผมชอบมาก
อ่าเป็น
จ้ะ
ปึ๊บคราวนี้เปลี่ยนเป็นเขียนว่าร้าน
เหมือน infinity นะฮะ
แกงหอยขมละ
จ้ะ
นะครับ ซึ่งมาจากอะไรครับ
จ้ะ
เปลี่ยนจากชื่อคุณพ่อคุณแม่กลายเป็นร้านแกงหอยขมพันล้าน
ก็ แกงหอยขายดีจ้ะ
อืม
ขายดีที่สุดเลยไหมครับ
อืม
ขายดี
ในบรรดาทุก
ทุกคน
ที่สุด
เมนู
มาต้อง
จ้ะ
ผมเข้าใจ
สั่ง
ลูกค้ามาทุกโต๊ะก็ต้องแกงหอย
แล้ว
อ๋อ
อื้อฮือ
เอ
เรามีเคล็ดลับอะไรครับ
อ
ค่ะ
ครับ
คุณอาคำครับ
ก็มีแหละขมิ้นขาว
อืม เนี่ยนะครับ
ที่อื่นเขา
อืม
คุณอาร์ม
ขาว
ไม่ใส่
ลองดูครับ
อืม
ขมิ้นขาวของเราใส่ขมิ้นขาว
อืม นี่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 
ขมิ้นขาวนะครับ
จ้ะ
คือสูตรเนี้ยผมต้องบอกว่าเป็นสูตรตั้งแต่สมัยร้านจำเริญวัฒนาของที่คุณ
โอ้โฮ มันข้นแน่น
จ้ะค่ะ
พ่อทำ
อื้อฮือ
คุณ
จ้ะ
แน่น
พ่อเป็นคนคิดสูตรนี้
ใช่ค่ะ
อื้อฮือ
ใช่ไหมครับแต่
ค่ะ
แกงหอย
ต่างกันในสมัยก่อน หกสิบ ปีที่แล้ว
หกสิบปีก่อน
จะเป็นหอยขมที่มาเป็นมีเปลือกหอยด้วย
จ้ะ
อา เขาจะ
นะครับ แต่ปัจจุบันนี้คนรุ่นใหม่
จ้ะ
ก
ไม่เอาเปลือก็
จ้ะ
อืม
นะครับ ไม่ชอบเปลือก เมื่อกี้คุณจิ๊บถามว่าเคล็ดลับยังไง
จ้ะ
นี่คุณลองดู
อะ
นะ
คำตอบอยู่ที่
นี่คุณอาคำ
อ๋อ
อยู่ที่ขออนุญาตนะครับ
สมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าหอยจูจุ๊บ
อ่
หอยจุ๊บ
คือพอเรา
<giggles> เพราะ
า
พอหอยมาปั๊บเนี่ยพอเราเอามาจ่อที่ปากแล้วเราก็ดูด
อะไรครับ เพราะอะไรครับ? ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อืม
คือถ้าเป็นภาษาทั่วๆไปเขาเรียกหอยหลุดตูด
ครับอ่า
อันนี้ขอโทษนะไม่ได้หยาบนะฮะ
<giggles> อา ๆน่า
อ่าอ่า
อ่าคือแบบว่า
รักอา
อ่า
พอออกมาปุ๊บก็หลุดหลุด
เป็นการกิน
ครับ
หลุดทางบั้นท้ายออกมาเนี่ย
อา
อืมอ๋อเป็น
ครับ ๆ
จุ๊บออกมาทั้ง
ภาษาเป็นภาษาที่แบบเห็น
ทั้งตัว
เป่าเป่าตูดดูดปาก
ภาพชัดเลย
โอ้โห
<laughs> นี่
เห็นภาพเห็น
ต้องงี้ ต้องงี้
เห็นภาพเลยนะครับ
<laughs> น่ารัก
เดี๋ยวเราตัดมาเป็นเมื่อกี้ที่คุณถามเนี่ยนะครับ
อืม
คำตอบอยู่ตรงนี้เลยนะครับคุณ
อืมครับ
โอ้โฮ
ลองดูสิครับว่าเป็นยังไง
หอยจูจุ๊บ
ที่นี่เนี่ย
มา
คือตำนานแกงหอยขม
อืม ๆ
ถ้าพูดถึงแกงหอยขมนะครับ
นี่นะครับ
ที่อร่อยที่สุดกำลังอยู่ในอุ้มปากของคุณณปัจจุบันนี้ครับ
นี่เลย
อืม
โอ้โหนี่หอยเต็มเต็มทั้งตัว
ที่เนี่ยที่บอกว่าแตกต่างคือมีขมิ้น
อืม อืม
ขมิ้นขาว
ขมิ้นขาว
ขมิ้นขาวเคล็ดลับอยู่ที่ขมิ้นขาว
เฮ้ยๆโอ้โฮ ขมิ้นขาวมันโดดเด่นออกมาครับ
อื้อหือพี่อาร์ม
อื้อฮือ
สุดยอด
เขาชำนาญเรื่องหอยจริง
หอยขมต้องต้องสดเหรอครับผม
ๆ
ค่ะ
ต้องต้องสด
แบบเขาแจกมาแล้ว
อื้อฮื
จ้ะ
อืม
อ
แต่นี่ดูมีความสดมากไม่มีกลิ่น
จ้ะ จ้ะ
อะไรเลย
จ้ะ
อือ ๆ
มันมีแต่ความเหนียวหนึบ
จ้ะ
ใช่
อืม
แต่ที่มันเข้มข้นมากคือแกง
โอ้โฮ มันข้นแน่นเลยครับ
ผมเข้าใจว่าคือแกงหอยขมมันมันต้องมีรสชาติแบบจัดจ้านอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อือโอ้โฮ
อันนี้คือจัดจ้านจริงๆถ้าอันนี้เป็นพระเอก
อืม
มาถึงนางเอก
อืม
จ้ะ
นางเอกคือหมี่กรอบนะหมี่กรอบเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นหมี่กรอบแบบโบราณจะทำให้อร่อยมันไม่ใช่ง่ายเคล็ดลับของหมี่กรอบของที่นี่เป็นยัง
จ้ะ
โอ้โฮ
ไงครับคุณอาครับ
ค่ะ ก็เขาจะมีกุ้ง
ดูดิ
มีหมู
อืมทำเอง
ทำเองจ้ะ
นะฮะทุกวัน
จ้ะ
นะทุกวันนะฮะ
จ้ะ
หมี่กรอบนี่เราไม่ได้ทำค้างไว้ทำแบบเป็น
ไม่ได้ค้างจ้ะ
จานต่อจานวันต่อวัน
จ้ะ
อืม
อย่างนั้นเลยนะ
จ้ะ
ครับ
หมี่กรอบที่ทำแบบ
โอ้โฮ วันต่อวัน
จานต่อจานเลยแต่คุณรู้ใช่ไหมหมี่กรอบเนี่ยคุณแบบเอาไปแบบเดี๋ยวนี้เขามีขายเป็นแบบ
อืม เป็นกล่อง
ใส่
สำเร็จ
ใช่
Tupperware ใส่อะไร
เป็นกล่อง
จ้ะ
มา
ๆ
อืมอืม
อยู่ได้หลายวันนะ
จ้ะ <chuckles>
อยู่ได้หลายวันนะมีหมี่กรอบเนี่ยพี่จิ๊บลอง
แต่ว่าโทษนะครับแต่ว่ารับประทานอร่อยที่สุดเนี่ยก็คือต้องขึ้นมาจากการประกอบเสร็จร้อนๆเลย
ค่ะ จ้ะ ๆ
อืม
นะครับ
อืมที่ผมชอบคืออะไรรู้ไหมที่เนี่ยหมี่กรอบก็จะมีกระเทียมดองกระเทียมดองที่เนี่ยเลือกมาแบบ
อืม หัวเล็กๆนะ
ชิ้นกำลังดีอ่ะเล็กๆคือแสดงว่าคือความจัดจ้านของ
อา หัวเล็กๆขอบคุณมากครับ
เครื่องปรุงอะไรต่างๆของหมี่กรอบแล้วคุณดูกุ้งคุณดูกุ้งในหมี่กรอบ
เออ
คือเขาจะมา
กุ้งเป็นกุ้ง
ตัดมาสวยเลยนะครับ
เป็นแบบเป็นกุ้งสดนะ
อืม
กุ้งสด
ใช้กุ้งได้เปลืองมาก
ใช่ไหมเป็นกุ้งสด
กุ้ง
อืม
อืม
สดเอาไปทอดกรอบ
เนี่ยเอาไปทอดกรอบคุณ
สุดยอด
อื้อฮื
คิดดูดิ
จ้ะ
อ
ใช่
ถ้าคุณรับประทาน
ตำราแบบโบราณ
ค่ะ
แบบตำรานี้คือมาจากไหนครับ
ถ้า ครับ
ก็คุณพ่อ
คุณพ่อ
อ๋อคุณจำเริญ
แสดงว่าคุณพ่อจำเริญท่านเป็นเชฟที่แบบเก่งมากๆเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับท่านท่านเรียนรู้เรื่องการทำอาหารมายังไงครับคุณนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับคุณพ่อจำเริญนะครับท่าน
แต่ก่อนแต่ก่อนเขาเป็นทหารอากาศนะ
โอ้
อืม
ครับ
เขาก็ออกมาทำกับข้าว
อ๋อ
อืม
นี่เหมือนคุณวิทยาบัญชาในกองทัพอากาศก่อนอืม
อ๋อ อ๋ออ๋อ แล้วเนี่ยโอ้โหชอบดูดิคุณผู้ชมกุ้งที่มาแล้วเอาไปทอดนะแล้วแบบรสชาติของความหวานแล้วคุณดูกระเทียมดองมีกรอบต้องมีกระเทียมดองนะดูดิโอ้โหน่ารับประทานมากๆแล้วสูตรเนี่ยเป็นสูตรแบบโบราณโบราณนะคุณอันนี้เนี่ยเก็บไว้ได้หลายวันด้วยนะใช่ไหมฮะ
จ้ะ ถ้าไม่ใส่ผักก็เก็บไว้ได้หลายวัน
ถ้าไม่ใส่ผัก
จ้ะใส่นี่แหละ
อื
อ๋อ
ม เขา
เพราะเพราะว่าผักมันจะ
ถ้าถ้าไปบ้านก็ก็แยกกระเทียมดองถั่วงอกผักแยกออก
ใช่ มันไปไว
เอ้าแล้วพอไปถึงบ้านที่เราสั่งไปไปที่บ้านเราค่อยมาคลุกอีกทีเหรอฮะ
จ้ะจ้ะ
แล้วเราทำอุ่นยังไงอะครับ
ไม่ต้องอุ่นเพราะว่าอันนี้มันกรอบอยู่
อ๋อก็แค่แยกก็เอามาคลุกรวมกันเลยแล้วเดี๋ยวเสิร์ฟได้เลย
จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะ
ทานได้เลยนะครับ
คุณอามลองหมี่กรอบเข้าปากคือสุดผมจะบอกให้
เป็นไงๆเออ
จริงป่ะ
หมี่นี่มันรสชาติที่มันคลุกเคล้าเข้าเนื้อมากแล้วก็เส้นหมี่นี่โอ้โหกรอบ
อืม
กรึบเลย
อืมอืม
เป็นไงบ้าง
สดมาก
ดีมาก
คือต้อง
รสแหลมดีนะผมรู้สึก
ต้องรับประทานเร็วเพราะไม่งั้นหมี่มันจะน่าย
อ๋อ
เออ
อืม
รับประทานเป็นไงพี่อาม
ดีมากอืมอืมเหนียวหนึบกำลังดีคุณทานหมี่กรอบแล้วคุณต้องเจอนี่นี่อันนี้เป็นไงครับแนะนำหน่อยครับอาครับ
ถูกไหม
อื้อฮือ
ปลาดุกผัดพริกขิง
ปลาดุกผัดพริกขิงเนี่ยคุณดูดิคือคำว่าปลาดุกมาย่างมันก็ต้องพิถีพิถันเหมือนกันนะครับ
โอ้โฮ ปลาดุกมา
จ้ะ
คือย่างยังไง
ย่าง
ขอโทษนะครับอ่า
ให้แบบ
เนื้อมันปุย
เนื้อออก
พอ
นะ
มา
ย่างเสร็จแล้วเราก็มาแกะเอาก้างออกแล้วก็
เออ
ครับ
มาสับเอาแต่เนื้อ
อื้อฮือ
ก็ไปทอดแต่คนอื่นที่อื่นก็จะใส่เกล็ดขนมปังอะไรไงของเราไม่มีของเราปลาดุกล้วน
ครับๆ ปลาดุกล้วน ๆ
จ้ะ
ไม่มีขนมปังมาสอดแทรกเพราะมันเสียรสชาตินะครับนะครับ
ไม่มีไม่มีจ้ะ จ้ะ
อืม ๆ
พอเราเป็นปลาดุกล้วนๆอย่างเงี้ย
จ้ะ
อืม
จานอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อื้อฮือ
อาคำขายเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทมีกรอบอย่างเงี้ยสวย
ราคามิตรภาพมาก
มีกรอบสองร้อย
ๆสองร้อยนะครับ
โอ้โฮ ผมยอมเลยคุณอา
แกงคั่ว
ร้อยห้าสิบ
อร่อยครับ
ร้อยห้าสิบ
อื้อฮือ
นะครับ
จุจีกุ้งก็ร้อยห้าสิบ
ๆอืม
กุ้งปลาเข้าไปหกตัวอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
จ้ะ
อืม
ร้อยห้าสิบได้ด้วยครับนี่เป็นเมนูสุดท้ายนะครับ
ไม่น่าเชื่อ ชีชูกุ้งนะครับ
ที่วันนี้เรามากันสามคนแล้วก็สั่งมาสี่อย่างที่ถือว่าเป็นสี่ขุนพล
ครับ
นะครับอันนี้คืออะไรนะครับคุณตือ
ชีชูกุ้ง
ชูชีครับผม
อาฉู่ฉี่ครับ โทษ ๆ มัวแต่อร่อยอยู่
ผมเห็นเนี่ยยังไม่รับประทานผมจะบอกได้เลยให้คุณผู้ชมลองดูความเข้มข้น ความข้นของแกงฉู่ฉี่นะครับ
ชีชู
ที่ผมถึงบอกว่าจะให้คุณแบบมาให้ได้
อืม
เราเนี่ยไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามคุณลองแวะมาแถวบ้านหม้อแถวพาหุรัตน์นี่สักครั้ง
อ่า ตรอกพานุมาตรนะครับ
เพราะว่าอะไร เพราะคุณจะได้มาเจอร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหืมดเลยนะ
อ ม
หลายร้านนะ
จริง
จ้ะ
โอ้ย
ที่ หลบซ่อนตัว
อ่า
นะครับ อยู่ในตรอกอยู่ในซอย
บอกว่าเป็นนะครับซ่อม
จอมยุทธในหนังกำลังภายในชัด
เอาจริงๆที่เนี่ยคือมีร้านลึกลับเยอะมาก
นี่เขาเรียกภาษาภาษาสมุนจีนเขาเรียกมังกรเร้นกาย
ๆโอ้
อ่าจริงๆ
นี่ โอ้โห
อย่างอาคัมนี่ลงมือไปทำอาหารเองด้วยป่ะครับ
แต่ก่อนทำเดี๋ยวเดี๋ยวนี้หลานทำ
ครับ อ่าแสดงว่ามีรุ่นไปรุ่นหลานเลย แสดงว่ารุ่นหลานนี่อาคำชมก็แสดงว่า
จ้ะ ลูกลูกพี่สาวลูกพี่สาวคนโต
อ่าก็ยังอยู่ในในตระกูล
จ้ะจ้ะ
แสดงว่าเขาสนใจเขาชอบใน
นะครับ
จ้ะ
การทำอาหาร
ใช่
ขึ้นเบอร์โทรสักนิดหนึ่งครับ
ศูนย์สองสองสองหนึ่งห้าห้าสามห้าค่ะ
นะอยู่อยู่ข้างหน้าของท่านแกงหอยขมพันล้าน ร้านนี้มีความอมตะซ่อนตัวอยู่นะครับ รอให้คุณผู้ชมลิ้มรสครับนะครับ
รับประกันว่าสุดทุกเมนูจริง
จริงๆจริงๆนะครับ
อืม
โดยเฉพาะคนที่ชอบอาหารแนวจัดจ้านอาหารไทย วันนี้ผมคุณจิ๊บคุณตือและคุณอาคำลาคุณผู้ชมก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้ากับไทยนิยมชมอร่อยครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
มากันได้นะครับอร่อยจริงๆครับ
ค่ะ
อร่อยจริงอร่อยจริง
มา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 